ทักทายค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะ ชมบรรยากาศฝนพรำหญ้าเขียวงดงามเลยค่ะ เพราะว่าฝนพรมให้ตลอดเลยนะคะ เมื่อไม่นานก็ตกมาวันนี้ตกมาอีกแล้วค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ โล่งเตียนเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะได้หญ้าไปไม่นาน ฝนก็พรมลงมาอีกแล้ว ดีนะคะที่ได้หญ้าไปแล้วไม่งั้นน่ะหญ้าก็คงจะยาวมากกว่านี้ ทีนี้พอเห็นฝนตกก็รู้สึกชื่นใจค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่รกลูกหูลูกตาอีกเลยค่ะ ต้นไม้ก็สวย งามสดชื่น ถึงแม้ฝนจะพรำยังไง เราก็ดูสะอาดตา ชอบมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนดูฝนตกแล้ว ลมไม่ได้หยุดค่ะ แต่เขาตกไม่มากนะ ดีเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าเป็นการรดน้ำให้ทุกวันเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ดูสะอาดตามากเลย ชอบมากเลย ถ้าเห็นฝนตกแล้วหญ้ายาวเนี่ยโหรู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะทุกคน ดูสิคะเนี่ย งามจริงๆ ดูข้างนอกแบบไม่ใช่ข้าวนะคะ ทุกคนเป็นหญ้าค่ะ ที่เห็นข้างนอกเนี่ยเป็นต้นหญ้านะคะ เขียวงามมากนี่ค่ะ ดูท้องฟ้าครึ้มเชียว ไม่แน่ใจว่าจะลงมาอีกไหม ตอนนี้เบาแล้ว ได้แต่มีลงเม็ดมานิดหน่อย แต่ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะตกอีกไหม เนี่ยค่ะ ดูหญ้าเต็มไปหมดงามมาก ดูสิคะสวยงาม จริงๆ นี่ต้นยูคานะคะ สูงสุดลูกหูลูกตา แต่ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ ไม่มีฝนแล้วนะคะ มีนิดหน่อย พรมๆนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ใกล้จะค่ำแล้วไงคะทุกคน แต่เห็นอย่างนี้แล้วสบายตามากเลย เพราะว่าไม่มีหญ้าเขียว ลูกหูลูกตา ชอบมากเลย ถ้าฝนตกแล้วแบบมันสะอาดตาแบบเนี้ย รู้สึกชอบมาก เดี๋ยวดูต้นอันนี้นะคะ นี่เป็นต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรนะ ลืมชื่อละ รวยไม่เลิก นี่ต้นรวยไม่เลิกนะคะ อันนี้ต้นรางเงิน อันนี้ต้นกวักมรกตนะคะ อันนี้เพิ่งจะโรยไปใหม่ๆเลยค่ะ เนี่ยคือต้นบัวดิน สีชมพูนะคะ ทุกคนไม่มีเวลาลงคลิปให้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ค่ะ อันนี้เป็นต้นรางเงินค่ะ สวยมาก ใครเห็นก็ชอบค่ะ เขาสวยจริงๆค่ะทุกคน ต้นเขาจะยาว ยาวมากเลยค่ะ แล้วก็สีนวลเป็นแบบเหมือนรางเงินจริงๆ เพราะเขามีเส้นยาวตามใบเต็มไปหมด เนี่ยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ